สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ไก่พามากินซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ อันไก่ว่าสิใส่หัวหอยนำ ไก่ลืมเอาหัวหอยออก หัวหอยเชอรี่ โอ้ หิวข้าว <laughs> เห็นกันยามใดหิวแต่ข้าวเจ้ ซดน้ำก่อน แซ่บ หน่อไม้ หน่อไม้กระป๋อง ช้อนก็สิเคี่ยง น้ำคือนัวแท้ น้ำปลาร้านัวๆ มาจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ซุปใส่หัวหอยนี่แซ่บเด้พี่น้อง เพียง เพียง <laughs> บ่มีแนวเล่น เล่นกับเจ้าของ แซ่บ ซุปหน่อไม้ หอมแดง พริกป่นเผ็ดๆ พริกป่นน่ะ เอามาจากเมืองไทย ซุปใส่ข้าวคั่วหอมๆ พี่น้อง ข้าวคั่วคั่วเอง เผ็ด ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ส่วนจะได้กินข้าวอีก 10 นาทีบ่าย 3 <laughs> เฮ็ดงานบ้าน ถ้าได้เฮ็ดงานบ้านแล้วเพลิน ลืมกินข้าว <coughs> หูเมียเที่ยเมียจนสั่น <laughs> ไก่อบ หอมเปรย์ ข้าวเหนียว นึ่งแล้วใหม่ๆ แซ่บ อยู่นี่มีแต่หน่อไม้กระป๋องอะพี่น้อง กระป๋องหนึ่งได้หลายอยู่เด้ มันคือเอาไว้ไก่นะ เทิบมาอีกก่อน ยื้อไก่ คั่ว คั่ว คั่วหอมๆ ใหม่ๆ พี่น้อง แซ่บ ซุปใส่หอยเชอรี่เข้ากันพี่น้อง หน่อไม้นี่แนวมักเลยเด้อ แต่ว่าก็ยังโดนๆกิน เพราะว่าพักหนึ่งเป็นโรคกระเพาะพี่น้องกินหน่อไม้แล้วมันแสบท้อง แต่ว่าก็อดบ่ได้ ของมัก <laughs> แล้วก็เป็นคนกินเผ็ด แมงวัน เผ็ดกับหน่อไม้นี่ โอ้ย <laughs> ปกติถ้าคนเป็นโรคกระเพาะกินแต่หน่อไม้ก็แสบท้องพี่น้อง โอ้ แซ่บ กินแล้วไปเฮ็ดอันแนวกินให้สามีกับลูก เขาบ่ทันได้หิวกัน ใกล้หิวก่อน อันนี้ก็สิเก็บไว้กินอีก มื้อแลง ค่ำๆ ดึกๆ เฮ็ดกับข้าวให้สามีก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะจ้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ